สวัสดีครับทุกคน ในที่สุดคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเกมที่พี่โจสร้างนะครับ ว่ามันน่าสนใจยังไง ไอเดียวิปริตแค่ไหน ชื่อของเกมก็คือ Victory of Sucker หรือ VOS ความหมายตรงๆเลย แปลเป็นไทยก็คือชัยชนะของไอ้พวกห่วยๆว้าย แรงบันดาลใจตอนออกแบบเนี่ย คือด้วยความที่พี่โจเล่นเกมมานานๆจัดแล้วอะแล้วแบบหลายๆคนน่าจะเริ่มรู้สึกเหมือนกัน คือมันเริ่มเบื่อความหล่อเท่อะเสพเยอะๆแล้วมันเริ่มเอียนเดิมๆเบียวๆแบบเป็นฮีโร่สุดยอดท้าไม่ตาย สู้ปีศาจอะไรอย่างเงี้ยอยากทำอะไรที่มันประหลาดๆออกมาบ้าง ในโลกของเราเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แต่ฮีโร่ที่หล่อๆเท่ๆแต่ยังมี character ที่ป่วยๆดูกระจอกดูเพี้ยนๆเออๆกาวๆดูขี้แพ้ แต่อีกมุมเนี่ยเราจะมองให้ character เหล่านี้ดูน่ารักก็ได้นี่หว่าแล้วก็มาคิดต่อเอ๊ะจริงๆหรือความห่วยพวกนี้มันก็น่าสนุกดีนี่นะ ตัวอย่าง Sucker ที่คุณควรจะเอามาใช้แรงงานได้ เช่นนักเรียนช่างที่ดีแต่ต่อยตีแน่นอนว่าก็ต้องเป็นตัวสร้าง damage ให้กับทีม หรือเกรียนคีย์บอร์ดที่แชทด่าศัตรูจากระยะไกลๆ แล้วพอเวลาโดนไล่เนี่ยก็วิ่งหนี หรือสาวเอ๋อโลกสวยที่ดูไม่เข้าใจอะไรเลยอะที่สำคัญอะโปรไฟล์ต้องไม่ตรงปกด้วย หรือคนอ้วนที่มักจะพูดว่าปีหน้าฉันจะลดน้ำหนัก นี่แค่ส่วนน้อยนะ ในเกมจริงๆอ่ะมีอีกหลายตัวเลย จุดประสงค์หลักของเกมก็คือการนำไอ้พวกห่วยกาวในสังคมพวกนี้มาแข่งกันทำธุรกิจในเวลาจำกัด แค่ฟังก็อึ้งแล้วใช่ปะแพ้ชนะกันตรงที่ใครจะหาเงินได้มากที่สุดภายในเวลาที่กำหนด มันเลยเป็นเกมแนวใหม่ที่เหมือนเกมเศรษฐีแบบ real time แล้วก็บวกแนว MOBA แล้วก็บวก strategy แล้วก็บวกแนว deck builder ด้วย VOS คือเกมแนวกลยุทธ์ที่เล่นแบบเป็นทีม ที่มีวิธีเล่นค่อนข้างลึกมาก โดยต้องเข้าใจธรรมชาติของ Sucker แต่ละตัว ต้องจัด deck ของอาคาร และคนที่ชอบเล่นเกมการ์ดนะ ห้ามพลาดเลยครับ เพราะในเกมมีระบบจัด deck ไพ่ทาโร่ด้วย ไพ่แต่ละใบก็จะเป็น skill แสบๆกันทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบขโมยเงินน่ะหายตัวสร้าง damage ซึ่งคุณต้องออกแบบทุกอย่างให้เหมาะสม ใครที่ชอบการวางแผนซับซ้อนชิงไหวชิงพริบถูกใจแน่นอน มีช่องทางให้แพ้ชนะมากมายไม่ตายตัว บางคนถนัดบู๊ก็บวกไป บางคนถนัดบริหารจัดการก็สร้างบ้านสร้างเมือง หรือจะเป็นสายชั่วเลยเนี่ยคอยปล้นเงินอีกทีมก็ได้ ขนาดเดิมพันวัดดวงเล่นคาสิโนยังตัดสินผลได้เลย โดยในเกมเนี่ยบางคนอาจจะชนะอีกฝ่ายโดยที่แบบตัวเองไม่เคยออกไปสู้เลยสักครั้งก็เป็นไปได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ สิ่งที่ผู้เล่นจะได้รับเนี่ยนอกจากความบันเทิงแล้ว ระบบซื้อขายในเกมยังล้ำกว่าเกมทั่วไปอีก เราสามารถนำของที่เราได้เนี่ยมาตั้งขายเองได้ และเกมนี้ถ้าเล่นดีๆใช้เป็นช่องทางหารายได้ได้อีกด้วยครับ บอกเลย creator สายไลฟ์เกมเนี่ยควรเรียนรู้ไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะทำปักตะกร้าเพื่อเป็นช่องทางหารายได้กัน พี่โจ้พร้อมส่งเสริมสนับสนุนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวสอนให้หมดเปลือกติดตามกันไว้แน่นๆเลยครับ So shut up and play!